จงหาผลลัพธ์ของ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณ สาม ลบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณ ห้า ข้อนี้นะครับ เราจะคูณออกมาตรงๆก็ได้ แต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อย ผมก็เลยคิดว่า มองเป็นตัวเลขที่รู้จักดีกว่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มองว่าเป็น ห้าพัน นะครับ ที่ลบออกไปหนึ่ง แล้วก็คูณ สาม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มองว่าเป็น หนึ่งพัน เอ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พูดผิด มองว่าเป็น หนึ่งพัน ลบหนึ่ง แล้วก็คูณกับ ห้า แบบนี้ เสร็จแล้วก็สามกับห้าคูณเข้าไปในแต่ละวงเล็บนะครับ ก็กลายเป็น ห้าพัน คูณ สาม ลบหนึ่งคูณสามเป็นลบสาม ขอเขียนอย่างนี้เลยนะครับ ลบ หนึ่งพันคูณห้า หนึ่งพันคูณห้า แล้วก็ลบด้วยห้านะครับ ตรงนี้ก็คิดออกมาเลย ก็กลายเป็น หมื่นห้าพัน ลบสาม ลบกับ ห้าพัน ลบห้า แบบนี้นะครับ อันนี้ เราก็จะแจกลบเข้าไปนะครับ เราจะไม่ทำการหาค่า เราเราจะไม่ทำการหาผลต่างแต่ละวงเล็บนะครับ เพราะมันยากหน่อย แจกลบเข้าไปเลย มันจะทำให้เราคิดง่ายกว่า ก็กลายเป็นหมื่นห้าพัน อันนี้ผมจะใช้การจัดหมู่นะครับ ลบ ห้าพัน เอาตัวเลขมากเลยไปอยู่กับ ตัวเลขที่มีค่ามาก แล้วก็ ลบกับ ลบสาม ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับ ลบลบห้าก็คือบวกห้า แบบนี้ หมื่นห้าลบห้าพัน ก็คือหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่น ลบสามบวกห้าคือสอง เมื่อรวมกันแล้วก็คือหนึ่งหมื่น กับเศษสองนะครับ ข้อนี้ตอบแบบนี้